มั่งพอเจ้าของบ่อนยืนเจ้าของพอยืนได้
อ๋ออย่าไปตัดหมองเจะคว้าของอัน
ขบวนรถที่จอดเทียบ
ดึงไว้ไหมล่ะ
ชานชาลาที่3เป็นขบวนรถธรรมดาที่234ปลายทางสถานีกรุงเทพผู้โดยสารที่มีตั๋วใช้บริการโดยสารกับขบวนรถเที่ยวของนายกกรุณานำสิ่งของและสัมภาระของท่าน
<laughs>
ขึ้นบนขบวนรถเรียบร้อยนะคะ
โอ้มันหนาขนาดนั้นนี่ ไง ประเด็นต้นนี้สูงเลย แจ็คง่ายไป เติมน้ำมันไม่ไหว ได้แทนที่ โอ้เปลี่ยนได้เลย
ได้แล้วที่เกาะบัดนี้
เติมน้ำมันตรงไหนนี่พี่นาย
ฮะ
เติมน้ำมันตรงไหน
เนี่ย
เนี่ย
กระบวยมีไหมล่ะกระบวยในเซฟไหม
โอ้น้ำมันเต็มเลย
ไม่มันไม่เปลืองหรอกเครื่องซูจีตัวนี้
น้ำมันเต็มเลย
ดึงออกบ่ขึ้นว่าดึงขาดบ่